เหตุการณ์ขั้นประวัติศาสตร์ เออ คนอิตาเลียนออกร้องเพลงชาติตามตึกให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอ้กะเหรี่ยงทั้งหลายไทยแลนด์ที่ถูกกักตัวอยู่ในบ้านก็มาร่วมวงชม
ไลฟ์สดเหรอ
โหใช่แล้วค่ะ ไม่มีไม่มีเธอไม่ติดไม่ติด
ใส่หูกระต่ายก่อน
เหรอเอาเลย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 นางแบบทั้งหลาย เอาหม้อเอาหม้อเอาหม้อมาเลย พี่ไทยอย่าได้น้อยหน้า
พี่ต้องเคาะค่ะ
โหไม่ได้เลยเอานี่นี่นี่ถือหน่อยถือหน่อยจะเคาะจะเคาะ โอ้โหไม่ได้สิ เอาเอานี่นี่ ถือถือถือให้ดิฉันหน่อยสิคะดิฉันจะเคาะค่ะ อันนี้นี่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 เอาเอามาตอนนี้มาถือกล้องหน่อย เห็นที่เข้ากล้องไหมเนี่ย อ่าเคาะเบาๆ อิตาเลียน forte Be strong forte โอ้ไม่เป็นไร เราไม่รู้นี่หว่า เราไม่เป็น จุกกี้ forte Thailand forte อิตาเลียน forte โหกางเกง มาอุ้ยบอดี้ความคึก อันนี้ทีมแอปเบลค่ะทีมแอปเบล เอ้ยหมายังเชียร์เลย ดูดิ บัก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 
สีชมพูกับสีแดงเห็นไหมเห็นชัดเลย
หมายัง หมายังตกใจเลย